เรามาดูกันครับว่าจากที่เราราดเกษตร1000ดี Extra Power Water เป็นยังไงบ้างครับ ผมแบ่งอย่างนี้เลยนะ แบ่งฝั่งนี้ครับนี่ฝั่งขวาเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ได้ราดครับมันจะแข็งแบบนี้ครับนี่ปกติที่แข็งแบบนี้ครับมันจะแข็งแข็งแข็งแบบนี้ครับ เราเปลี่ยนจากดินแข็งแข็งแบบนี้นะครับนี่ครับขุดไม่เข้าแน่นอน ไม่เข้าแน่นอน เจ็บด้วยไม่ต้องไปขุดมันขุดไม่เข้าแน่นอน ฝั่งนี้เราราดแล้วนะครับ เราราดไปแล้วเราดูครับว่ามันจะขุดยังไงเวลาเราราดลงไปนะครับ นี่ครับ ดินก็จะมีความคล้ำความดำความเข้มของสีเพิ่มมากขึ้นครับ นี่ครับแล้วจะอยู่อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆสังเกตได้เลยนะครับ ว่านี่ครับมันจะร่วนเห็นไหมครับมันจะง่ายมากเลยเห็นไหมครับ มันพื้นเดียวกันนะเพื่อนๆดูนะ มันพื้นเดียวกันนะครับ แต่เราราดไปแล้วครับ มันเป็นแบบนี้ครับ นี่มันจะง่าย ๆ ครับแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเราราดบ่อยๆราดทุกวันนะครับ มันจะร่วนซุยทำให้ดินดีขึ้นครับธาตุอาหารจะครบมากครับ นี่ครับ มันจะง่ายมากครับ ฝั่งนี้ก็ได้ครับ ฝั่งนี้ก็ได้ครับนี่ครับ ง่ายครับ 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 โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ โอ้โห ดินอย่างนี้ที่มันมันครับ มันมันครับ มันปลูกเลยก็ขึ้น ปลูกเลยก็งาม ปลูกเลยก็เขียว ปลูกเลยก็ใหญ่ แต่ถ้าแบบนี้ โอ้ยดินเข้าตาด้วย อย่างนี้ไม่โอเคครับ ตัดผ่านไปครับ ถ้าอยากให้ได้ดินแบบนี้แบบดีๆ เปลี่ยนสภาพดินที่มันแน่น มันแข็ง มันเสียแบบนี้ครับ ให้เป็นดินดีแบบนี้ ต้องนี่เลยเกษตร1000ดี Extra Power Water ช่วยท่านได้ เพียงผสมเกษตร1000ดี Extra Power Water ครึ่งฝา นี่นะครับทำให้ดูนะครับ ครึ่งฝาครับ เพียงแค่ครึ่งฝาเท่านั้นนะครับ ครึ่งฝาหรือ15 ซีซีครับ กับน้ำ20 ลิตรนะครับ นี่ครับเทแบบนี้เข้ากันเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ ปลอดภัย 100%เอามือคนได้เลยครับ คนครับ คนแบบนี้ คนได้เลยครับ ที่ทำให้นี้ให้ดูครับ ให้รู้ว่ามันปลอดภัย แล้วมันดีจริง มันเห็นผลจริง ดินจะร่วน ดินจะซุย มันจะโปร่ง มันจะใส มันจะรอ มาดูวิธีการใช้ครับ
เมื่อผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำไปพ่นที่หน้าดินก่อนเพาะปลูก เพื่อเพิ่มสารอาหารและแร่ธาตุลงที่หน้าดินครับทำให้ดินร่วนซุยครับพืชเจริญเติบโต